ขณะนี้วิขออภัยขณะนี้วิ โอ้ยลิ้นพันขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สี่หกสาม สี่หกสามต้นทางจากสถานีพัทลุง ปลายทางสุไหงโกลก อ่านสตอมนะกับน้าเจอกันนะฮะโอ้โห โห น้ากับน้าเจอกันนะครับโอ้โห โอ้โห อาสตอมหรือน้าตอมน้าตอมหมายเลข สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสามครับโอ้โห คันนำครับโบชสหนึ่งสองหนึ่งฮะ โบชสสองแปดแปดครับโบชส ห้าศูนย์เก้าครับโบชส สามหนึ่งหกครับโบชส สี่ห้าเจ็ดครับ โบชส สามแปดฮะ ท้ายดีครับ โบชสสามสองห้าครับพี่ พี่ เจอพี่ริวไหม เจอพี่ริวไหมเมื่อกี้ เจอพี่ริวไหมเมื่อกี้ ตู้ไหน ฮะ อืม ฮะ เดี๋ยวรอพี่ริวก่อนเลย
ได้สี่หนึ่งสามหัวไม่ดีด้วย
อืม
ทำไมต้องไปหัวนี้ด้วยเนี่ยเจอตลอด
นั่นดิ
เจอทุกวัน
เออ ตราบใดที่สี่หนึ่งศูนย์แปดยังไม่กลับมาคันนี้ก็น่าจะทำขบวนตลอดแหละ
ทำยาวๆอ่ะ
เออ ถ้าสี่หนึ่งศูนย์แปดกลับมาเมื่อนั้นแหละน่าจะเปลี่ยนหัว ออกไปแล้วครับ Alsthom สี่หนึ่งหนึ่งสามนะฮะ ฮะ ไม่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 ดูดูตรงนี้ก็ได้อยู่
ไม่สับเปลี่ยน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น มันสับเปลี่ยนฝั่งนู้น
ไปถ่ายไหม
ฮะ ไม่เดี๋ยวผมรอพี่ริวก่อนแหละ
ได้ทวงหนี้สักที
เออจะได้ทวงหนี้ก่อน
ก็ว่าถ่ายที่เดียว
ถ่ายตรงนี้แหละมองเห็นอยู่ เนี่ยพี่เห็นอะไรไหม ดูเล็ก
ดูแค่ว่าเสียง
ๆเออ นั่นแหละดูเล็กๆมองตรงนั้นก็ได้ อ่าสวัสดีพี่ริว
มากันกี่คนนี่ฮะกี่คน สาม
มีทอนเปล่า
นี่ดิ
อืม
สามคนเลยเตื้อ
อืม โอเค
ในอีกสองคนนะอีกสองคน
แล้วกลับกับขบวนอะไรอ่ะ
เสียสิเสียสี่
พร้อมกันเลยแหละ
สี่ห้าสี่
ทำไมวันนี้ช้า
น่าจะหลีกนะหรือเปล่าสามเจ็ด
ฮะ
หนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่ง
โห
ที่นู่นที่
โหหลีกพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวสิงคโปร์เพราะว่า
เย็ดเคตายโหง
สามเจ็ดมันช้าลองดูในระบบ
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็บางแก้ว
ช้าร้อย ประมาณเจ็ดสิบกว่านาทีอ่ะ
ใช่
ใช่ แต่ดีนะพี่คือคันเนี้ย
มาก่อนใช่เจ็ด
เออมาก่อนแต่ว่าดีนะสามเจ็ดเลื่อนเข้ารางนี้เลยไม่ไปรางสองแล้ว จอดรางนี้เลยใช่รอออกฝั่งนี้เลย
ไม่ไม่สองออกแล้วก็เข้าทางนี้ต่อ
ใช่ เข้าต่อเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยนของขบวนสี่หกสามกันนะฮะสี่หกสี่กันนะฮะไปครับ พี่พี่ริวไปดูริ้วสับเปลี่ยนของบนขบวนสามแปดไป ไปครับผม